Action ครับสวัสดีครับพบกับผมหนุ่มราชสีมาอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าป่าครับไปตัดไม้ไผ่ ผมจะทำเมนูอะไรเดี๋ยวไปติดตามครับไปเลยครับ โอเคครับตอนนี้เรามาถึงทางที่ไปตัดไม้ไผ่แล้วนะครับเดี๋ยวเรา ไปตัดไม้ไผ่กันครับ ตอนนี้เรามาถึงสถานที่แล้วครับที่เราจะตัดไม้ไผ่กัน นี่ครับ กำลังดูเลือกลำดู เดี๋ยวเรามาตัดไม้ไผ่กันครับ โอเคครับ ไผ่ที่เราจะเลือกใช้งานนะครับควรเป็นไผ่ที่อ่อนนะครับไม่ควรใช้ไม้ไผ่ที่แก่นะครับหลักในการดูนะครับคือเราจะสังเกตที่ลำไม้ไผ่นะครับมันจะมีฝุ่นสีขาวๆเกาะอยู่ทั่วลำไม้ไผ่เลยนะครับคือถ้าใช้ไผ่แก่แล้วมันมันจะไม่เหมาะกับงานที่เราจะนำไปใช้นะครับในวันนี้ผมเลือกใช้ไผ่ที่อ่อนนะครับ โอเคครับได้มาแล้วครับไม้ไผ่ ลำบากมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปทำงาน ตัดเป็นท่อนๆ โอเคครับ
สองหลัง
ต้องสูงขึ้นไปรุ่นขึ้นไปข้างบนเลย เออเอาที่มันได้แค่นั้น
แม่มันจะสองบ้องมันมาทำค่ะ
อืมโอเค ยอดเลยครับ ออเดอร์มาเลยครับไอ้เท่าไหร่ ถ้ามันซุกนะ พอจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าผมจะเอาไม้ไผ่มาทำอะไรครับคงเดากันไม่ยากนะครับวันนี้ผมจะทำข้าวหลามครับวันนี้ผมจะมาทำการเผาข้าวหลามครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับไปดูกันครับว่าหน้าตามจะออกมาเป็นแบบไหนครับ โอเคครับเราได้มาแล้วครับกระบอกข้าวหลามครับ เราไปตัดมาเราตัดทำเป็นท่อนแล้วนะครับ เพื่อที่จะทำการใส่ข้าวเข้าไป เราเนี่ยครับ ท่อนที่เราไปตัดมาได้ประมาณสิบกว่ากระบอกครับ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะ เวลาเราตัดเราตัดให้มันเหลือตรงท้ายไว้ประมาณสักนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วก็ได้นะครับ เพื่อเวลาตอนเผามันจะได้ไม่ไหม้ก้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบในการทำต่อไป ครับวันนี้ครับวันที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการกรอกข้าวเหนียวใส่บ้องข้าวหลามนะครับ ตอนนี้เรามีวัตถุดิบครบแล้วนะครับ มีทั้งข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำเอาไว้ประมาณสี่ชั่วโมง เราได้ทำการผสมกับถั่วไปแล้วนะครับ ถั่วลิสง แล้วก็มีน้ำกะทิ เดี๋ยวเราจะมาทำการก่อไฟก่อน อันดับแรกก่อไฟแล้วก็เราจะมากรอกข้าวเหนียวใส่บ้องข้าวหลามนะครับ แล้วเราต้องมีใบตองแห้งนะครับ เอาไว้คอยเวลากรอกเสร็จแล้วก็เอาไว้ติดปากกระบอกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปก่อไฟก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการกรอกข้าวเหนียวใส่ลงไปในกระบอกไม้ไผ่นะครับ กรอกไม่ต้องเต็มนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใส่น้ำกะทิลงไปด้วยนะครับ ตอนหลังนะครับ ตอนหลังเราจะได้ใส่น้ำกะทิเข้าไปด้วยนะครับ น้ำกะทิก็ใส่พอประมาณนะครับ นี่นะครับกรอกประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ ไม่ต้องใส่จนเต็มนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนในการกรอกน้ำกะทิ เข้าไปในบ้องข้าวหลามนะครับ กรอกลงไปไม่ต้องเต็มนะครับ พอให้มันท่วมข้าวหน่อยๆนะครับ กรอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำการปิด อุด ด้วย ใบใบตองแห้งนะครับ ใบตองให้ต้องแห้งนะครับ เป็นเคล็ดลับครับของสูตรคุณลำพึงครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม
Okay.
ขั้นตอนต่อไป เป็นการ อุดปากกระบอกนะครับ เราต้องใช้ใบตองแห้งนะครับ ม้วน ม้วนแล้วทำบิดให้แน่นๆนะครับ อัดเข้าไปให้แน่นๆเลยนะครับ
ให้กำลังใจ ผู้ให้กำลังใจตรงนี้ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ช่องอะไรนะ
ราชสีมาครับ Channel
เออ อย่าลืมติดตามกันนะคะหนุ่มราชสีมา Channel พี่พูดเขากัน
ไม่ไม่พูด
อ้าว
เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรา เผาข้าวหลามเสร็จแล้วนะครับ ได้มาหลายหลายบ้องเลยข้าวหลาม ได้มาหลายบ้องเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการ ผ่าให้ดูปอกเปลือกก่อน ปอกเปลือกมันก่อน ว่าข้างในจะสุกหรือเปล่า รอลุ้นนะครับ กินได้ไหม กินไม่ได้ก็กินครับ กินได้ก็กิน สวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ปอกทานกันครับ ปอกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูกระบอกนี้เป็นกระบอกปฐมฤกษ์ครับ ว่าจะเป็นแบบเป็นแบบไหน กินได้หรือเปล่า นี่ครับ โอ้โห ไม่อยากจะพูด มันสุดยอดมากครับท่านผู้ชม เคล็ดลับนะครับ ถ้าเผาเสร็จแล้วอย่าเพิ่งผ่ากิน อย่าเพิ่งปอกกินนะครับ เพราะว่ามันมันยังร้อนอยู่ แล้วเยื่อมันยังไม่จับกับตัวข้าวนะครับ มันจะเละ ต้องรอให้มันเย็นก่อน ถ้าถ้าเผามาแล้วแล้วปอกเลยข้าวมันจะเละ เยื่อไผ่มันมันยังไม่ทันเซ็ตตัว มันจะไม่ยังไม่จับกับข้าวนะครับ อืม อร่อยครับ สูตรนี้สูตรคุณแม่ลำพึง สูตร สูตรเด็ดครับ ถูกครับ อร่อย ลองไปทำตามดูนะครับไม่หวงสูตรนะครับสูตรนี้เอาไว้ติดตามคลิปหน้าครับว่าผมจะพาทำอะไรทานนะครับอะไรก็แล้วแต่ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดอะไรมีอะไรกดก็กดไปนะครับ ไม่หวงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ดีเมื่อคืนนี้ก็อร่อยอยู่